สวัสดีครับสำหรับ <coughs> ช่องนักสะสมพเนจรนะครับ วันนี้ ผมจะขอนำเสนอพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ฐานแซมนะครับ <coughs> วันนี้จะมานำรีวิว สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ว่า พิมพ์นี้ เป็นอย่างไร <coughs> เนื้อหาเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผม จะขออนุญาต พาไปดูหลังก่อนก่อนที่จะรีวิวนะครับ ขออนุญาตจับองค์พระนะครับ <coughs> หลังเรียบนะครับ <coughs> เนื้อหาก็ ชัดเจนนะครับดูง่ายหนึกนุ่มนะครับ ดูขอบข้างนะครับ ขอบข้างก็เช่นเคย ยุบยับย่น นะครับ ขอบข้าง ยุบยับย่น นะครับ ขอบ ฐานล่าง ยุบยับย่น มวลสารมีให้เห็นนะครับ <coughs> ด้านบนยุบยับย่น มวลสารมีให้เห็นนะครับ ดูกันเรื่อยๆนะครับศึกษากันเรื่อยๆนะครับ <coughs> ตรงนี้นะครับถ้าดู ดีๆจะเห็นคราบแป้งนะครับ ทั่วองค์พระเลยนะครับ อันนี้พิเศษนิดหนึ่งนะครับใส่น้ำจิ้ม จะขอขยายให้ดู มือสั่นหน่อย ตรงนี้ คืออะไร ผง ทองคำนะครับ นะครับ เส้นฐานแซมสองเส้นชัดเจนนะครับ <coughs> ชัดเจนมาก ชัดเจนมากนะครับ องค์ขัดสมาธิเพชรก็จะเห็นเท้า เท้า <coughs> นะครับ แล้วก็ ไม่แน่ว่าเป็นตำหนิพิมพ์ไหมผมไม่มั่นใจ องค์ที่แล้วผมก็ นำเสนอรีวิวเหมือนกันก็จะมีเส้นนี้นะครับ ติดชัด นะครับ ไม่บอกเป็นตำหนิแล้วกันนะครับเพราะว่า <coughs> บางองค์อาจจะ ไม่ชัดนะครับแต่ที่ผมมีอยู่นี่องค์ที่สองแล้ว ก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับ ก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับ กดได้ลึกมากนะครับ เส้นซุ้มชัดเจนนะครับใหญ่เส้นใหญ่เหมือนเส้นหวายผ่าครึ่งครับ เหมือนระฆังคว่ำนะครับ เกศล่ำบึก จรดซุ้ม พระกันสองฝั่งติดชัด นะครับ ใบหน้าเหมือน เม็ด เม็ดลักเนาะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ ก็ วงแขน ลำบึก นะครับ พูดง่ายๆคือโดยรวมองค์พระ ล่ำซำนะครับล่ำซำล่ำบึก นะครับดูง่าย นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ <coughs> เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆครับ ก็จะเห็น พุทธศิลป์นะครับ ที่สวยงาม ก็ ขอชมนะครับ ช่างสมัยก่อนท่านฝีมือมากๆนะครับ สร้างพิมพ์ ได้สวยงาม พุทธศิลป์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝาก พี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามชมนะช่องนักสะสมพเนจรนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยครับเพื่อจะ นำคลิปใหม่ๆ มานำเสนอนะครับ ก็ <coughs> ต้องขออภัยนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างเพราะว่า บ้านอยู่ใกล้ถนนก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> ช่องนักสะสมพเนจรผมก็ขอจบ การนำเสนอแชร์ข้อมูลประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ